สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปรีวิวปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาเป็นปืนสั้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Colt 1911 นะครับ นี่นะครับ นี่เลย อันนี้เป็นยี่ห้อ Double Bell เหมือนกับเจ้าตัว Beretta 92 FN นะครับ นี่เลยก็โดยภาพรวมก็คือ สวยแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่มาดูกันชัดๆนะครับ ก็จะเป็นมีนกนะครับ สามารถง้างนกแล้วก็กดยิงได้ครับ ตรวจสอบความปลอดภัยแล้วนะครับ ไม่มีลูกนะครับ มีแมกกาซีนมาดูนะครับ ไม่มีลูกนะครับ ใส่แก๊สด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีปุ่มไล่แก๊สนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีคัน ตรงนี้ก็จะมีตัวแขวนสไลด์นะครับ ก็ดึงลงได้ปึ๊บแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เขียนลักตรงนี้นะครับ เป็นปืนโค้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าที่มันกดได้เนี่ย กดได้ลงมาแบบนี้ เขาเรียกว่าหลังอ่อนนะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับ safety นะครับ ก็คือเวลาที่เรายิงเนี่ย คือเพื่อให้แน่ใจว่าเราจับปืนอยู่จริงๆนะครับ จับปืนอยู่จริงๆ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้กดหลังอ่อนเนี่ย เราจะไม่สามารถยิงได้เลยนะครับ เหนี่ยวก็ไม่ลั่นนะครับ ต้องกดหลังอ่อนก่อนให้รู้สึกว่าเรากำลังจับปืนอยู่เนี่ย แล้วกดเข้าไปถึงจะลั่นนะครับ <coughs> นี่ครับมาดูแมกกาซีนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวโค้เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวปืนจริงก็คือจะเป็นขนาด 11 มม.นะครับ เป็นกระสุนใหญ่นะครับ เป็นกระสุนเม็ดใหญ่กว่า 9 มม.นะครับผม ก็จะบรรจุได้ประมาณ 7 นัดนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็อาจจะมี 5 บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ 5 หรือ 6 นัดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้ 7 นัดนะครับ อันนี้ผมอิงจากของจริงนะครับ ของจริงตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง T10 Channel ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ